ต้อนรับวันแม่ในเดือนสิงหาคมนี้พบกับงานของดีของเด่นสกลนคร ณ ห้างสุนีย์ทาวเวอร์ค่ะ ที่ลานอีเวนต์ฮอลล์ชั้น 1 สุนีย์ทาวเวอร์ อุบลราชธานีพบกับงานของดีของเด่นสกลนคร พร้อมสินค้าโคขุนพลยางคำ ซึ่งทางสหกรณ์เลี้ยงโคด้วยอาหารธรรมชาติเป็นหลัก และดูแลอย่างดี โดยใช้เทคนิคการให้โคฟังเพลง เพื่อให้วัวกินอาหารได้มาก โดยจะให้เนื้อวัวที่นุ่ม กลิ่นหอม และรสชาติหวานยิ่งขึ้น สะอาดปลอดภัย ข้าวฮางเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวที่มีชื่อเสียงของชนเผ่าภูไทยสกลนคร ที่มีชื่อเรียกต่างๆ เช่น ข้าวหอมทองมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าธัญพืชทั้งหลาย เนื่องจากอุดมด้วยวิตามิน B1 B2 ไนอะซิน ธาตุเหล็ก แคลเซียม GABA หมากเม่าเป็นทรัพยากรชีวภาพประจำท้องถิ่นของจังหวัดสกลนคร พบได้มากบริเวณแถบเทือกเขาภูพาน จนได้รับนามว่าเป็นทองคำสีดาแห่งเทือกเขาภูพาน ผ้าย้อมครามนับเป็นของที่ระลึกที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่งของจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าผ้าผิวสวย เหตุผลที่มีชื่อนี้เพราะเป็นผู้ที่ผ่านการย้อมด้วยกระบวนการแบบพื้นบ้านโบราณ ไร้สารเคมี ไม่เป็นอันตรายต่อผิว ใส่แล้วทำให้รู้สึกเย็นสบาย นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมมากมายอาทิเวิร์กช็อปฟรี มัดย้อมผ้าเช็ดหน้า วันเสาร์วันอาทิตย์วันละ1รอบเวลา 13 นาฬิกา รับสมัครผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันละ 10 ท่านต่อวัน ทำสำเร็จสามารถนำกลับบ้านได้ฟรี ลงทะเบียนผ่าน inbox สุนีย์ทาวเวอร์และยังมีการจำหน่ายสินค้านาทีทองทุกวันจำนวน 2 รอบ คือช่วงเวลา 12 นาฬิกาและ 17 นาฬิกา กิจกรรมแชร์โพสต์งาน รับหน้ากากอนามัยผ้าย้อมคราม แชร์โพสต์ในงานพร้อมเขียนแคปชั่นของดีสกลนคร ที่คุณชื่นชอบ เม้นไหนถูกใจแอดมิน รับฟรีหน้ากากอนามัย ผู้โชคดีจำนวน 30 ท่านต้องมาติดต่อรับภายในวันที่ 1 สิงหาคม 2563 เท่านั้น
ปิดบังใบหน้าของเรานี้นะคะนี่เอาไปปุ๊บ